คนได้รับแจ้งว่ามีลมรั่วที่วาล์วควบคุมการเปิดปิดหมึก วันนี้เราจะมารีวิวการซ่อมบำรุงรักษาวาล์วเปิดปิดหมึกโดยการนำวาล์วเปิดปิดหมึกไปเปลี่ยนซีลนะครับมาดูขั้นตอนการทำงานเลยนะครับ ตอนทางขั้นตอนแรกก็คือเปิดฝาครอบ ชุดห้องควบคุมวาล์วเปิดปิดหมึก แล้วก็มาตรวจดูว่า วาล์วเปิดปิดหมึกตัวไหนรั่ว นี่ครับ เจอแล้วครับ ตัวนี้ครับ
คือไปฉาย
คือขั้นตอนต่อไปคือเราต้องทำการปิดลม แล้วก็ถอดชุดวาล์วเปิดปิดหมึกออก เพื่อจะทำไปทำการบำรุงรักษา โอเคครับ ปิดลมครับ
กดปิดได้เลย
ปิดลมเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนแรกคือถอดคอยแม่เหล็ก ถอดคอยแม่เหล็ก สัญญาณไฟฟ้าควบคุมการทำงานของวาล์วหมึกออกกันครับ ดึงมาคลายน็อตแล้วดึงออกมา แล้วก็ฝาครอบ ขั้นตอนต่อไปคือถอดสายลมครับ แล้วก็ใช้ประแจ L เบอร์สี่ คลายสกรูยึด
วาง
ตัววาล์วหมึกออกทั้งสองตัวครับ
อยู่วิดีโอก่อนก็ได้เดี๋ยวก็น็อตใครออกแล้วค่อยว่า
การคลายน็อตเนี่ยต้องคลายด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะอาจจะร่วงลงไป จะหาลำบาก
ช่วยกันหาน็อตเหนื่อยกว่าทำงาน
อืม งานที่ยากที่สุดคือหาเครื่องไม้เครื่องมือ
มันเคยมีเคสครับเพราะว่าน็อตร่วงแล้วเนี่ยหากันทั้งวันครับหาไม่เจอ
งานเหนื่อยที่สุดคืองานหาน็อต
ครับ
คาดหวังไม่ได้ว่าจะเจอเมื่อไหร่
เนี่ย ถอดมาจะเป็นรูปลักษณะนี้ครับ คือซีลภายในเกิดการรั่ว ดังนั้นเราจึงต้องไปทำการเปลี่ยนซีลนะครับ โอเคครับไปดูกันเลยครับ การจากที่เราล้างทำความสะอาดแล้วต่อไปเราก็จะมาแงะเอาซีลเก่าออกแล้วก็เปลี่ยนซีลชุดใหม่เข้าไปนะครับ การแงะก็ใช้เหล็กธรรมดาเนี่ยเหล็กแหลมธรรมดาครับค่อยๆแงะออกครับ ชุดชุดบนแล้วก็ชุดล่าง อ่าเมื่อแงะเสร็จแล้วก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดทำความสะอาดอีกทีนึง แล้วก็ทำทำการเตรียมประกอบ ชุดซีลใหม่เข้าไป โอเค ก่อนจะทำการประกอบครับ ใช้จระบี ขนาดยางตีครับ ทาบางๆที่ขอบตัวเรือนลูกสูบ แล้วก็ใส่ ซีลตัวบนเข้าไปก่อนครับ ใส่ถูกทางนะครับ ใส่ถูกทาง พยายามรีด ให้เข้าล็อก แล้วก็ใส่ชุดล่างครับ ใส่ทุกทางครับผม โอเคครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ
อันนี้คือการใส่ซีลในชุดลูกสูบนะครับ
ชุดบนชุดล่างตัวกั้นลม โอเคขั้นตอนต่อไปคือ เราจะใส่ประกอบเข้ากับตัวเรือนครับ โดยการทาจาระบีบางๆที่ตัวเรือน แล้วก็ใส่ลูกสูบเข้าไปครับค่อยๆยัดนะครับ เดี๋ยวใช้แรงมากเดี๋ยวก็ซีลจะขาดนะครับ ค่อยยัด ใช้มือดันค่อยๆดัน ดันเข้าไปแล้วแล้วชักเข้าชักออกว่าคล่องไหม โอเคลักษณะนี้ใช้ได้ครับ โอเคครับ ต่อไปก็ ใช้ ซีลตัวกั้นระหว่างกลางระหว่างกลางห้องห้องหนึ่งห้องสอง ขั้นตอนนี้จะยากหน่อยครับเพราะว่า ต้องสวมไปข้างในแล้วไป ไปล็อกกับตัว ก้านสูบ โดยการใช้เหล็กแหลม สองอัน อันหนึ่งกด อันหนึ่งก็ ใช้ตัวหนึ่งค่อยๆกดลงไป ค่อยๆกดแล้วก็ดันซีลเข้าไป ขั้นตอนนี้จะยากหน่อย โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยก็ลองเทสดูอีกทีดันขึ้นดันลง โอเคครับ ต่อไปก็ใส่ ตัวล็อกลูกสูบชั้นหนึ่ง แล้วก็ใส่ ซีลรูเล็กตัวหนึ่ง เพื่อกันรั่ว ใส่ลักษณะนี้ครับ เพื่อกันลมรั่วจะเดนออกมาทาง รูเดนลมครับ แล้วก็ใส่ตัว ล็อก ท้าย หลังจากนั้นก็ใช้ คีมหุบ คีมหุบ ก็จะใส่แหวนล็อก ล็อกฝาล็อกลูกสูบทีหนึ่ง โอเค หลังจากนั้นเราก็ใส่ ตัวฝา คอยแม่เหล็ก ไปอีกที แล้วก็ใช้สกรูล็อก
ก็หลังจากเสร็จ จากขั้นตอนการประกอบเรียบร้อยเราก็นำ ชุดวาล์วเปิดปิดหมึกไปทำการทดสอบระบบลมครับว่าใช้งานได้ตามปกติหรือไม่ครับ
โดยจะมีตัว test ชุด test จากที่เราถอดวาล์วหมึกออกมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือล้างทำความสะอาดแล้วก็ทำการถอด ล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนชุดซีลนะครับอุปกรณ์ที่เราจะทำการ ถอด และประกอบชุดซีลก็มีอยู่ หนึ่งคือ ไขควงแฉกครับ สองเหล็กแหลม ประมาณสองตัว แล้วก็คีมหุบ และกัวและก็ตัว ชุดทดสอบการรั่วของวาล์วหมึกนะครับแล้วก็มีจาระบีแล้วก็ชุดซีลใหม่จะมีอยู่สี่ตัว ชุดบน แล้วก็ชุดล่าง แล้วก็ รูเล็กรูใหญ่ครับจะมีอยู่สี่ตัว ในการประกอบวาล์ว ชุดใหม่ อันนี้เราจะมาทำการล้างนะครับต่อไปขั้นตอนต่อไปคือการล้าง การล้างคือล้างภายนอก ล้างภายนอกให้สะอาดก่อนที่เราจะทำการถอด ล้างครับใช้ น้ำมันคาริน่าล้างก่อนก็ได้ครับ ส่วนในขั้นตอนที่เราจะประกอบนะใช้เบนซินล้างอีกทีก็ได้ เมื่อทำเราเราล้างภายนอกเสร็จแล้วก็จะทำการเอาลมมาเป่า อ่าโอเคครับ เมื่อเราล้างและเป่าลมเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนแรกในการถอดคือ ใช้ ไอ้ควงแฉก ไอ้ถอดชุด ฝาครอบที่เป็นชุดคอยครับ คอยแม่เหล็ก ออก เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ใช้คีมหุบ ถอดตัวล็อก ลูกสูบ ของวาล์วออก โอเคครับคอย แล้วขั้นตอนต่อไปคือ การดัน ไอ้ฝาครอบตัวล็อกลูกสูบออกครับโดยใช้เหล็กแหลม ในการดัน ฝาครอบออกตัวล็อกลูกสูบออก นะฮะลักษณะ ใส่ไปล้างความสะอาดต่อไป แงะซีลตัววงเล็กครับตัวกั้นระหว่าง ไอตัวล็อกกับลูกสูบออกครับ ล็อก ขั้นตอนต่อไปก็คือการเอาซีล ล็อกระหว่างห้องหนึ่งห้องสอง ออกมาครับโดยการใช้เหล็กแหลม แงะออกมา นี่ครับ นี่เห็นไหมจะเห็นว่ามันชำรุดครับ นี่คือชำรุดครับทำให้ลมรั่วครับ หลังจากนั้นเราจะใช้ เหล็กแหลม หรือเหล็กธรรมดาคือ ดันเอาลูกสูบออกมา โอเค นะครับออกมาแล้วครับ
นี่คือลักษณะของลูกสูบ
นี่ลูกสูบของชุดวาล์วควบคุมลูกหมึกครับจะมีซีลบนซีลล่าง ทำหน้าที่ เปิดปิดลม โอเคครับต่อไปก็คือ การล้างทำความสะอาดภายในแล้วก็ก็เป่า ทำความสะอาดแล้วก็เตรียมการประกอบต่อไปครับ เนี่ยใช้แปรงสีฟันก็ได้ครับแปรงนุ่มๆในการล้าง ว่าตัวเสื้อลูกสูบจะได้ไม่เป็นรอย ล้างให้สะอาด ก็เตรียมไว้ ในการล้างแต่ละครั้งครับถ้ามันไม่เลอะมากก็ใช้น้ำมันธรรมดาก็ได้ครับมันต้องใช้เบนซินครับ ในการล้างแต่ละครั้งถ้าไม่ไม่ถ้ามันไม่เลอะมากเนี่ย ก็ใช้น้ำมันคารีน่าล้างธรรมดาก็ได้ ล้างตัวลูกสูบ เมื่อเราล้างเสร็จแล้วก็เป่าลมให้แห้ง โอเคครับ
ก็ จบจากขั้นตอนการทำความสะอาด แล้วก็เราจะทำการ ประกอบ ชุดวาล์วเปิดปิดหมึกนะครับ
เสร็จแล้วครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนการ test วาล์วเปิดปิดหมึกครับโดยจะมีตัว test และก็ตัว O-ring ที่ใช้ในการ test วาล์วหมึกครับ มาดูขั้นตอนการ test ครับ ใช้ตัว test ล็อก ใช้สี่มิลขัน ประแจ L ขนาดสี่มิล ล็อกตัว test ขันให้แน่นครับพอตึงมือพอ โอเคแค่นี้ครับแล้วก็เราไปทำการ test ที่ ชุด test ไปดูครับ โอเคต่อไปเราจะมาทำการ test การรั่วของวาล์วเปิดปิดหมึกนะครับโดยเราจะใช้ลมแค่แปดบาร์ครับ ใช้ลมแค่แปดบาร์ในการ test โอเคครับ เงียบ แล้วมาดูเช็คการทำงานของวาล์วหมึก โอเคครับเนี่ย ถ้าลักษณะนี้คือใช้ได้ครับ
ไม่มี เสียงลมรั่วซึม
ลักษณะนี้ใช้ได้ครับ
ก็คือ พร้อมที่จะนำไปทำการติดตั้ง
โอเค หลังจากนั้นเราก็จะทำการติดตั้งเข้าที่เดิมครับ ไปดูขั้นตอนการติดตั้งเข้าที่เดิมเลยครับโอเคครับ ที่เราทำการล้างแล้วก็เปลี่ยนชุดซีลมาเรียบร้อยแล้วครับต่อไปจะเป็นการประกอบเข้ากับเครื่องนะครับเข้ากับไอชุด วาล์วหมึกตัวใหญ่นะครับ ขั้นตอนก็คือ ก็ใส่โอลิงตัวประกบกันรั่วของลมไปก่อนนะครับ แล้วก็สกรู สองตัว เพื่อยึดกับ ตัววาล์วตัวใหญ่ชุดวาล์วใหญ่ ค่อยๆใส่นะครับ เดี๋ยวโอลิงมันจะหลุด จากเบ้า ล็อกสกรูให้แน่นพอตึงมือป่ะครับ ว่าตัวเรือนถ้าขันแน่นไปเดี๋ยวหัวเกลียวเดี๋ยวหัวไอ้ เกลียวน็อตจะเสีย โอเค หลังจากนั้นก็เสียบสายลมเข้าไป เข้าตำแหน่งเดิม เสร็จก็ใส่ฝาครอบ ตัวคอยแม่เหล็ก แล้วก็ตัวล็อกสัญญาณ ตัวสัญญาณควบคุมการทำงานของวาล์วหมึกครับ ทำสกรูล็อก ให้แน่น เนี่ยใช้มือขันนี่ก็พอแล้วครับ อ่าครับอย่างนี้คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราจะเปิดลมแล้วก็ทำการทดสอบชุดวาล์วต่อไปครับ นี่ครับ
ก็ สภาพรวมๆของชุดวาล์วเปิดปิดหมึกครับก็จะลักษณะของการทำงานก็จะอยู่ในลักษณะนี้ครับ ก็หลังจากทำการ เปิดลม เราก็จะทำการทดสอบระบบเปิดปิดหมึกของวาล์วหมึกนะครับ
โอเคครับ ต้องหาอย่างขีดเยอะ ถ่ายแล้ว นี่ครับทดสอบ การไหลของหมึก โอเคครับอย่างนี้ทำงานปกติ
จบ ก็หลังจากทำการทดสอบ เรียบร้อยแล้วเรา ทำการปิดฝา ให้อยู่ในสภาพปกติ โอเคครับขั้นตอนการ ซ่อมบำรุงวาล์วเปิดปิดหมึกก็มี